สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะคะ มาดามกรีนหรือเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นกนะคะ วันนี้นกพามาชมเป็นพื้นที่แหล่งธุรกิจนะคะ อยู่จังหวัดนครนายกนะคะอำเภอบ้านนานะคะ ติดถนน 4 เลนนะคะ บ้านนาแก่งคอยนะคะตำบลป่าขะนะคะ เป็นที่ที่หน้ากว้างนะคะ ประมาณ 70 เมตร ติดถนน 4 เลนเลยนะคะ ตรงนี้เหมาะกับการที่ทำปั๊มน้ำมันนะคะสวนอาหารนะคะคาเฟ่นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นสวนผลไม้นะคะ ผลไม้เนี่ยอายุ 10 ปีอัพขึ้นไปแล้วนะคะ มีทั้งมะยมชิดกระท้อนส้มโอโอ้โหผลลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เหมาขายเลยนะคะ ตรงนี้ทั้งพื้นที่ทั้งหมดมี2โฉนดนะคะ 5 ไร่เกือบ 2 งานค่ะ แต่เหมาไปเลย 20 ล้านนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน รวมภาษีรวมโอนเลยค่ะ มาค่ะนกพาไปดูข้างในกันค่ะ ตามนกมาจ้า
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นประตูหน้าบ้านค่ะ กว้าง 10 เมตร รถ 10 ล้อเข้าออกได้สบายๆเลย ที่ติดถนน ดำ 4 เลน บ้านนาแก่งคอย มีรถสัญจรไปมาตลอดเกือบ 24 ชั่วโมงเลย เพราะว่าคนจะมาใช้เส้นนี้ที่จะวิ่งขึ้นสายเหนือสายอีสานกันเยอะนะคะ ที่ตรงนี้เลยเหมาะแก่การทำธุรกิจอย่างสูงเลยค่ะ ล้อมรั้วกำแพงข้างหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือหลักหมุดด้านขวามือทางเข้าที่ดินนะคะ ถ้าเกิดหันหน้าไปทางเข้าที่ดิน ตรงนี้ก็คือหลักหมุดด้านขวามือ ด้านหน้า มีประตูช่องเล็กสำหรับเปิดเข้าออก เวลาเราไม่ใช้รถออกนะคะ และที่จะยาวติดถนนหน้า ยาว 70 เมตรนะคะ ประมาณ 70 เมตร แล้วก็ไปสิ้นสุดที่หลักหมุด ตรงหลังคาบ้านสีฟ้านี้นะคะ ติดถนนบ้านนาแก่งคอยแบบนี้รถวิ่งตลอด เห็นร่มสีชมพูนั่นเป็นที่จุดขายของฝาก แล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นร้านอาหารนะคะ ตรงนี้จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่ ร้านขายต้นไม้ โรงงานขนาดย่อมเยอะแยะเลยค่ะ แปลงนี้เหมาะกับแก่ การทำธุรกิจอย่างสูงเลยนะคะ ห่างจากอบต.บ้านนาไปแค่ 500 เมตรนะคะ จากสี่แยกแก่งคอยบ้านนาเพียง 1 กิโลครึ่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูด้านในค่ะ อันนี้จะเป็นด้านใน ข้างหน้าเนี่ยเป็นศาลพระภูมิ แล้วเขาปลูกไม้ประดับเอาไว้ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่ มี 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ติดแอร์ทั้งหลังมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะคะ ที่แปลงนี้ ก่อนหน้านั้นเจ้าของเดิมได้ทำเป็นอู่ซ่อมรถเอาไว้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ได้เลิกกิจการไปแล้วนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเข้ามา สานต่อยอดได้นะคะ ไม่ว่าจะทำร้านคาเฟ่ สวนอาหาร รีสอร์ท Supermarket ปั๊มน้ำมัน ตรงนี้เหมาะ อย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ในชุมชนรถวิ่งผ่านคน เดินผ่านตลอด นี่ค่ะ นี่คือ โรง หรือว่าอู่ซ่อมรถเก่านะคะ ปัจจุบันนี้เลิกทำแล้ว ลูกค้ามาต่อยอดได้เลยนะคะ เขาซ่อมรถ10ล้อ รถยนต์ทั่วไป ส่วนฝั่งด้านหน้านี้ที่เห็นเป็นบ้านสีฟ้าเป็นบ้านหลังเล็ก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีคนอยู่แล้ว เพราะเจ้าของเขาได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่กันหมดแล้ว ไปรวมกลุ่มกันอยู่ เวลาบอกขายจะได้ไม่ต้อง รื้อหรือขน สัมภาระไปเยอะ เห็นไหมคะ ที่ติดถนนจะเห็นรถวิ่งไปตลอดเวลาเลยค่ะ เหมาะแก่การทำธุรกิจอย่างยิ่งเลยค่ะ เจอคุณยายเจ้าของบ้านด้วยค่ะ คุณยายเพิ่งไปผ่าหลังมา ฝั่งนี้จะเป็นโซนด้านหลังบ้านนะคะ จะเห็นจระเข้ไหมคะ จระเข้ยกรถเนี่ยเป็นอุปกรณ์ ของการซ่อมรถยังหลงเหลืออยู่ค่ะ ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นานาชนิดเลยค่ะ จะมีมะยมชิด กระท้อน มะม่วง ขนุน ส้มโอ อันนี้เป็นต้นมะยมชิดลูกใหญ่มากๆเลยนะคะ 3 ต้นนี้อายุเขา ก็เป็น 10 กว่าปีแล้วค่ะ ให้ผลผลิตได้ดกและลูกใหญ่มากๆเลย สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้เลยค่ะ และด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสามารถวางเป็น ร้านขายของฝากได้สบายๆ เพราะที่ติดถนน4เลน ฝั่งนี้จะเป็นเพื่อนบ้านด้านขวามือนะคะ อันนี้จะเป็นหลักเขตที่เห็นไม้ สูงๆนะคะ นะคือหลักเขตด้านข้าง พื้นที่เพื่อนบ้านจะต่ำกว่าเรานิดนึงนะคะ
นี่เป็นภายในสวนนะคะ ข้างๆฝั่งอู่ซ่อมรถนี่เขาก็จะทำกำแพงมานะคะ ที่จะเป็นลักษณะคล้ายๆสี่เหลี่ยม จัตุรัส2ผืนรวมกันนะคะ จะ แหว่งขวามือด้านหน้า แล้วก็ ผืนด้านหลังแหว่งซ้ายมือนะคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ผืนต่อกัน
สวนผลไม้เยอะแยะเลย เดี๋ยวพามาดู อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เป็นมังคุดค่ะ มังคุดลูกใหญ่มาก ดูจากต้นเนี่ย อ๋อ นี่กระท้อนค่ะ กระท้อน กระท้อนห่อ หรือเรียกชื่อ กระท้อนปุยฝ้าย นี่เป็นส้มโอ แล้วก็วางสปริงเกิลเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาใช้น้ำจากบ่อด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูค่ะ อันนี้จะเป็นต้นมังคุด ต้นมังคุดค่ะ วันนี้ส้มโอ ส้มโอลูกเบ้อเร่อเลย เท่ากับหัวเด็กเลย ขนาดอันนี้เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะ อันนี้คือรุ่นที่ตกค้างนะคะ ลูกใหญ่มากๆ แล้วก็เม็ดเป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้ถ้าจะทำเป็นรีสอร์ทที่อยู่ในสวนผลไม้ก็เหมาะนะคะ เพราะว่าเวลาคนเดินทาง เหนื่อยก็แวะเข้ามาพักได้ เพราะอยู่ติด4 เลนเลย แล้วก็เป็นสวนผลไม้ให้ลูกค้า เก็บเอง ชั่งเอง จ่ายเอง ประมาณนี้ค่ะลูกค้า เหมาะมากๆค่ะ ต้นกระท้อนที่ใหญ่ภายในสวน ตรงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ 1 งาน 40 กว่าตารางวานะคะ เจ้าของขายเหมาเหมา 20 ล้าน โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน รวมภาษีรวมโอนราคาต่อรองกับเจ้าของได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้เห็นตรงหญ้าเขียวๆนั่นคือบ่อนะคะ
บ่อนี้กว้างประมาณ 1 งานค่ะ ที่อยู่จังหวัดนครนายก อำเภอบ้านนา ตำบลป่าขะ ติดถนน4 เลนบ้านนาแก่งคอย ห่างจากตลาดบ้านนา มาเพียงแค่ 3 กิโล จาก4 เลนแก่งคอยบ้านนา เพียงแค่ 2 กิโล
เป็นไงบ้างคะลูกค้าขาที่แปลงนี้สวยนะคะ เป็นย่านธุรกิจเลยค่ะติดถนน4 เลนบ้านนาแก่งคอยนะคะ ที่ตรงนี้ถมแล้วด้านหลังอย่างที่ได้เห็นกันนะคะ ว่าเป็นสวนผลไม้นะคะ แล้วก็มีบ่อน้ำที่สำหรับว่าไว้ใช้งานได้เลยไม่ต้องเสียค่าน้ำประปานะคะรีบๆด่วนเลยนะคะ ที่ตรงนี้แหล่งธุรกิจสามารถทำปั๊มน้ำมันทำอู่ซ่อมรถทำคาเฟ่ทำสวนอาหารได้เลยรถวิ่งไปวิ่งมาตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่ คนจะออกสายอีสานก็มาตรงนี้เลยนะคะ ระหว่างที่นกพูดไปก็จะได้ยินเสียงรถวิ่งตลอดเวลานะคะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะนกขอฝากติดตามช่องนะคะ ช่องเพจที่ดินสวยราคาถูก by แม่นกแล้วก็ YouTube แม่นกที่ดินสวย ติดต่อด่วนๆนะคะ ที่ย่านธุรกิจนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะ 0827795923 มาอย่าลืมนะคะ ติดถนนลาดยาง4 เลนแก่งคอยบ้านนาเลยนะคะ วันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ